ธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยู่กับรายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้นะคะ เช่นเคยค่ะ อยู่กับพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม สวัสดีค่ะพี่ต้อย
สวัสดีครับ
EP ที่แล้วย้อนนิดนึงว่าเราคุยกันนะคะถึงเรื่องของการจะไปนิพพาน ว่าเราตั้งความปรารถนาไว้สูงเกินไปไหมสำหรับชีวิตคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยค่ะว่าจะไปถึงนิพพาน พี่ต้อยบอกว่าก็ไม่ผิดอะไรตั้งได้นะมีความปรารถนาในใจเนี่ยมีได้ทุกคนนะคะ ทีนี้ EP เนี้ยสิ่งที่อยากรู้ก็คือว่าแล้วมีได้แล้วจะไปยังไงล่ะคะ
เราคงต้องกลับมาเริ่มต้นย้อนว่าการไปพระนิพพานเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันที่สูงเกินจริง ไปหรือไม่ เราในฐานะชาวพุทธเนี่ยนะ ควรจะพิจารณาและเข้าใจเรื่องนี้ อย่างจริงจังว่ามันเป็นเรื่องที่ชาวพุทธทุกคนควรต้องคิด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะทุกพระองค์อุบัติขึ้นจาก ความปรารถนา ที่ทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยแล้วมาอุบัติเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะมาสอนให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
ซึ่งก็มีวิธีเดียวคือต้องนิพพานเท่านั้นจึงจะพ้น
คำว่านิพพานเนี่ยนะถ้าเรามาพูดกันแบบนั้นก็เดี๋ยวจะต้องตีความอีกเยอะแยะก่อน
ค่ะ
เพราะกลับมาดูหลักก่อนหลักของพระพุทธศาสนาหลักของพุทธศาสนาเนี่ยก็คือมีพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็น คน ธรรมดาสามัญในชาติที่มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะจะเรียกว่าองค์พระโพธิสัตว์หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ย้ำว่าพระองค์ท่านใน พระชาตินั้นเป็นคนธรรมดาสามัญ เกิดมาเป็นคนมีเจ็บไข้ได้ป่วยมีสุขมีทุกข์มีกามตัณหา
ค่ะ
ต้องมีด้วยนะไม่ได้พูดทะลึ่งไม่ได้ก้าวล่วงหรือปรามาสพระองค์ท่านมีลูกพระองค์ท่านต้องมีอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ
ผู้ชายนะ ถ้าไม่มีอารมณ์ทางเพศไม่สามารถที่จะเกิดการแข็งตัวและร่วมเพศได้ ไอ้ของแบบนี้นะ เราต้องออกมาคิดและพิจารณานะ
ค่ะ
ทำไมต้องคิดและพิจารณาก็เพื่อจะได้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนธรรมดาคนธรรมดาก็คือสถานะสภาวะวิธีคิดกระบวนการต่างๆตอนที่ยังไม่บรรลุธรรม เหมือนเราทั้งสิ้น นะจะมีความแตกต่างในฐานะพระโพธิสัตว์นะก็ว่ากันไป
ค่ะ
ทีนี้ ในฐานะ ของ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งสัจจะอธิษฐานที่จะเป็นเพราะฉะนั้นพี่บางทีจะเปรียบเทียบเห็นว่าพระพุทธเจ้าก็เหมือน
ค่ะ
NGO นะนั่นเป็นตำแหน่งทีนี้เมื่อเป็นตำแหน่งก็ต้องมีหน้าที่ หน้าที่ของพระเจ้าเนี่ยนะ คือมาสอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ ข้ามพ้นจากกฎแห่งกรรมแห่งการเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
เพื่อไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ดังนั้น คนที่เป็นคนพุทธทั้งหลาย โง่ไหม
โง่
ถ้าไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย
เพราะไม่รู้ ค่ะ
อุบัติขึ้นเพื่อ มาสอนเรา ให้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อา
ดังนั้นคนพุทธทั้งหลายจะต้องรู้ ว่าเมื่อเป็นพุทธเป้าหมายขององค์พระศาสดาคือการสอนให้ไม่เวียนว่ายตายเกิดพี่ย้ำนะ คำว่าไม่เวียนว่ายตายเกิดไม่นั้นเราจะพูดเรื่องนิพพานตีความกันไปมันมีเหมือนยุคสมัยหนึ่งนะ นั่งฟังแล้วปวดกระบาล นักวิชาการพระบ้างอะไรบ้างมาเถียงกัน นิพพานเป็นอัตตาเป็นอนัตตาเถียงไปนู่นนี่นะคือมาเถียงทำไมเพื่อการเล่นคำเพื่อการตีความ
อา ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ก็จะย้ำอยู่เสมออีกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกว่า มีสี่อย่างที่พระองค์ท่านทำไม่ได้
ค่ะ
นะข้อหนึ่งสำคัญมากก็คือไม่สามารถที่จะใช้สื่อหรือภาษาเนี่ยนะ สื่อสาร สภาวะธรรมชาตินะ ที่มีความเป็นจริงอยู่ ให้เข้าใจได้ 100% มันแค่ระดับหนึ่งเพราะพอแค่ระดับหนึ่งเนี่ยนะคนทั้งหลายมันก็ไปตีความ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ต้องกลับมาดูก่อนว่าถ้าอย่างนั้น ความหมายหรือคำพูดหรือศัพท์ของคำว่านิพพานเนี่ยมันคืออะไรนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน คนเราถ้าไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นสุขอย่างยิ่งหรือไม่ ก็แล้วแต่มนุษย์ที่จะคิดตามชั้นของบัว
เพราะคำว่าสุขยังตีความของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ถูกต้องอีกถูกต้องอีกก็แล้วแต่การตีความแต่นี้ลำดับของความคิดว่าการที่จะ ไปสู่พระนิพพานนะไปสู่พระนิพพานเนี่ยความคิดของมนุษย์ก็ แตกต่างกันตามระดับของบัว
แตกต่างไป ค่ะ
ที่พี่พูดบางคนจะบอกกูจะไปทำไม เกิดมาเป็นคนก็สบายดีร่ำรวยพี่ก็จะย้ำอีกว่า พระองค์ท่านก็สอนอีกนะเวลามึงตายแล้วมึงจะไปเกิดใหม่เนี่ยนะ มึงมีโอกาสที่จะไม่ตกนรกนะ แค่ดินในเล็บนะไอ้ส่วนใหญ่เนี่ยนะ 7,000 ล้านคนเนี่ยนะมันจะไปสู่ทุกขติหมดนะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกนะไอ้ที่รอดเนี่ยเท่ากับดินในเล็บนะก็เปรียบเทียบเอาที่กับดินทั้งโลกอ่ะคุณอยากจะอยู่ในความเสี่ยงนี้ก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ อืม นั่นแหละ อันนี้แหละค่ะที่อ้นก็เลยเคยบอกพี่ต้อยว่า อย่างต่ำๆเนี่ยอ้นขอแค่โสดาบันก่อน จะได้ปิดประตูนรกไปก่อนอย่างเนี้ยค่ะ
ซึ่งในความเห็นของพี่นะ
อา
พี่ก็คิดว่าเรื่องโสดาบัน ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะ เรื่องพระนิพพานก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
นะ ถ้ายากพระพุทธเจ้าจะ อุบัติขึ้นมาเพื่อสอนทำไม
พอจะมีกำลังใจ
แสดงว่าต้องไปได้แสดงว่าต้องไปได้
พอจะมีกำลังใจใช่ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ใช่ไหมคะพี่ต้อย
ถูกต้อง ไม่เกินความสามารถของมนุษย์อ่ะทีนี้เราต้องกลับมาดูอีกว่าแล้วปัญหาปัจจุบัน นะ ของชาวพุทธทั้งหลายนะ ทำไมพอพูดถึงไปนิพพานส่ายหน้าเบ้ปากนะก็เพราะไม่เข้าใจไอ้สิ่งที่คิดว่าตายแล้วมีความเสี่ยงและคิดว่าอยู่เนี่ยก็มีความสุขแล้วมีเงินมีทองหรืออะไรเกิดมาเป็นคนนะได้สัมผัสเพศรสตัณหาอะไรโอ้ยกูมันกูอะไรของกูก็ว่าไปแต่ ข้อเท็จจริงที่ คุณจะต้อง ไตร่ตรองให้ตกผลึก ในใจของคุณให้ได้นี่พูดถึงจะไปโสดาบันเนี่ยนะ คือ มึงตายแน่
ค่ะ
ทุกคนมึงตายแน่ๆนะ เพราะมึงตายนะมึงเคยร่ำรวยมึงก็เอาไปไม่ได้นะ มึงเคยหล่อเหลา สวยงามเดี๋ยวมึงก็แก่แต่มึงตายตอนหนุ่มตอนสาวมึงก็ต้องเน่าต้องเปื่อยต้องเผากลายเป็นกระดูกอยู่ไปจนแก่ก็เหี่ยวหย่อนยาน
อืม
สารพัดสารเพ
ค่ะ
เฮ้ย ค่อยๆน้อมไปให้เห็นก่อนว่านี่มันไม่เป็นความจริงก่อนไอ้สิ่งที่ดำรงอยู่เนี่ยนะ ไอ้นี่เป็นเบื้องต้นของความหมายที่เวลาอ้นพูดเรื่องการไปโสดาบันทีนี้เราต้องกลับมาดูว่าและไอ้ที่ฝันเนี่ยไม่เกินจริงเนี่ยแล้วทำไมวันนี้มันถึงดูยากนะเราติดศัพท์ ติดภาษา ติด กรอบวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อที่เรา ถูกสร้างสมมาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ จะต้องมีศีลสมาธิปัญญาจะบรรลุธรรมต้องมีโพปักขิยธรรมทั้ง 37ประการมรรคมีองค์8 สำคัญอย่างยิ่ง
อา ค่ะ อา <chuckles> ใช่
นะ
ค่ะ
ก่อนจะหันหน้ามานับถือพุทธอย่างจริงจังคำว่านับถือพุทธอย่างจริงจังมันก็เหมือนคนไทยทั่วไป แม่งเกิดมาก็ มึงก็เป็นพุทธตาม
ใส่บาตรทำสังฆทานวันสงกรานต์เป็นต้น <chuckles>
สำเนาทะเบียนบ้าน อะไรไปทำสังฆทานใส่บาตรทำโน่นทำนี่ทำไป
ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอน ว่าความไม่มีตัวตนของเราเนี่ย เกิดขึ้นจากการที่ มันมีจิตมาเชื่อมโยง กับ
ร่างกาย
ร่างกาย
ค่ะ
ภาษาพระเรียกรูปเรียกนาม รูปก็คือดินน้ำลมไฟนะนามก็คือจิต นั่นเอง จิตเป็นไหนเป็นดวงเป็นวิญญาณเหมือนในหนังล่องลอยไม่มีใครรู้ แต่เราจะรู้ได้ว่าตราบที่เรายังมีลมหายใจพูดจาอยู่ นั่นแหละคือสภาพจิตที่ดำรงอยู่ใน
ค่ะ
ร่างกายเราทีนี้ไอ้สิ่งนี้เนี่ยก็เหมือนเราพูดถึงเรื่องความตาย นะว่า อ้าวพอตายแล้วร่างกายมัน เป็นรูปที่ว่าดินน้ำลมไฟก็เผาไหม้มองเห็นอยู่ นึกออกไหมฝังก็นอนเน่าเปื่อยอยู่นั่น
ค่ะอืม
และอีกอันหนึ่งมันไปไหนวะไอ้ที่ว่าเรียกว่าจิต ก็พระเจ้าสอนว่ามันไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในหกภูมิไหม นะไม่เป็นเทวดาก็ต้องเป็นคนนี่เรียกว่าสุคตินะถ้าไปทุกขติก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก
อ๋อค่ะ
อ่ะถ้าได้จิตมันต้องเคลื่อนไปนี่ไง
อืม เพราะว่าแน่นอนแหละจิตมันไม่ใช่หัวใจที่มันเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะพี่ต้อย
ถูก มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ้าวทีนี้พอเวลามันเคลื่อนไปมันแปรเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแล้วชาติเนี้ยที่เรายังมีร่างกายอยู่เนี่ยจะทำยังไงจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจว่ามันจะต้องพัฒนาขึ้นน่ะเขยิบสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายไงเพราะ ความหมายของร่างกายกับจิตเนี่ยนะพอมารวมกันปั้งเนี่ยนะสิ่งที่มันเกิด ขึ้นก็คือการสร้างสมตั้งแต่รูปท้องแม่ลูกนะโตมานะให้ร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขนะเป็นลูกของแม่นะลูกของพ่อเป็นเจ้าคนนายคนร่ำรวยอะไร ไอ้นี่คือการปลูกความคิดแห่งความหมายการมีตัวตนซึ่งมันสืบทอดของความเป็นมนุษย์มา
รุ่นต่อรุ่น
ยาวนานตั้งแต่เกิดมาเป็นคนแล้วไม่รู้กี่ล้านปีมันเกิดมาเป็นคนมันก็สอนกันมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
คือการมีตัวตน
อืม
และแล้ว การมีตัวตนเนี่ยก็คือการนำพาไปสู่การสร้าง สิ่งที่เราเรียกว่ากิเลสการมีตัวตนที่นำพาไปสู่การสร้างการมีกิเลสเพราะอะไร นะก็ย้ำอีกว่ากิเลสมาจากไหนมาจากความคิดความคิดมาจากอะไร พี่ก็พยายามอธิบายว่าความคิดมาจากการทำงานของจิตซึ่งมีอยู่4ขั้นตอน นะจิตมันมีเครื่องมือในการทำงานของมันขั้นตอนแห่งการรับรู้ภาษาพระเรียกวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนแห่งความรู้สึก
ค่ะ
ภาษาพระเรียกเวทนา
เวทนาค่ะ
ขั้นตอนแห่งความจำภาษาพระเรียกว่า
สัญญา
สัญญา
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนแห่งการปรุงแต่ง
อืม
ก็คือ สังขาร
ค่ะ
เวลาสังขารแปลเยอะพอไปติดกับศัพท์เห็นไหมสังขารร่างกายมนุษย์บ้างสังขารปรุงแต่งบ้างเพราะฉะนั้นจะไปจำมัน
ใช่ๆ ใช่ อืม
ก็รู้เลยว่าจิตมันมีอาการทำของมัน4อย่าง
ค่ะ
ก็คือว่ามันจะรู้เสร็จแล้วมันรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วมันจะจำความรู้สึกชอบไม่ชอบนั้นไว้แล้วหลังมันจะปรุงแต่งแต่ปรุงแต่งเนี่ยมันจะมาขวางกั้นด้วย
อา
ความหมายของอุปทานแห่งการเป็นตัวตน
ค่ะ
เพราะตอนที่เราโมโหเราปรุงแต่ง
อืม
ก็คือเราไม่ได้อย่างนั้นเราไม่ได้อย่างนี้เราไม่ได้เป็นอย่างโน้นเราไม่ได้ดังใจหรือโอ้ยกูไม่อยากได้
อืมๆ
มึงก็มาไอ้สิ่งที่กูอยากได้มึงมากูโมโหกูทากูรักกูอยากจะเอาโน่นเอานี่อยากจะปี้ผู้หญิงโน่นนี่สารพัดสารเพฆ่ากันตาย
อา
เห็นไหมมันเกิดเหตุของสิ่งที่เรียกว่ากิเลสขึ้น
อาค่ะ
เพราะอะไร เพราะตัวตน
ค่ะ เพราะอยากได้ไม่อยากได้ไม่อยากก็ผลักออกไปอยากได้ก็อยากจะเอาเข้ามา
เพราะตัวตน
ใช่ค่ะ
อยากได้ให้ใคร
ให้ตัวเราให้ตัวเรา
ให้ลูกเรา ให้เรา
อาค่ะค่ะ
เมื่อมีเราจึงมีลูกเรา
อืม
เมื่อมีเราจึงมี คนอื่น
ค่ะ
จำไม่ดีเนี่ย เมื่อมีเราจึงมีคนอื่น
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะภาษาที่พี่กำลังใช้ มันพยายามจะแทนค่าเพราะมันมีเรา ดังนั้น คำสอนของพระเจ้าที่ให้เข้าใจ เดินไปถึง ก็คือจุดที่จะนำพาไปสู่การละทิ้ง
ค่ะ
การมีเรา หรือการละวาง นะไอ้คำว่าละวางที่ว่าเนี่ยนะมันไม่ใช่อยู่ๆไปนั่งคิดว่ากูจะละวางปล่อยวางละวางปล่อยวางไม่ใช่ มันจะต้องเป็นไปตามกระบวนการการทำงานของจิต ที่จะเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อืม ก็ในเมื่อพี่ต้อยบอกว่ากิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความคิดมันก็เลยเป็นอยากนั่นไม่อยากนี่อ้าวแล้วทำไมทีนี้พอเวลาเราอยากที่จะหลุดพ้นเราอยากที่จะไม่มีตัวเราทำไมเราจึงไม่คิดล่ะทำไมจึงคิดไม่ได้
นี่ไง เราไม่ใช่ไม่อยากมีตัวเรา นะ
อืม
เราไม่ใช่ไม่อยากไม่มีตัวเรา
อ๋อค่ะ
เพราะตัวเรามันไม่มีอยู่แล้วเราต้องเข้าใจก่อน
เข้าใจธรรมชาติ อืม
เพราะนั้นเนี่ยนะที่บอกนิพพานไม่ยากนะและเรื่องจริง เวลาอ้นเข้าใจเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ยอ้นจะรู้สึกว่า มันอ๋อ
อืม
เข้าใจไหมขับรถแบบนี้
ค่ะๆ
ยากเล่นดนตรีเล่นกีตาร์นะเปรียบเทียบกับพี่ว่ายน้ำเคยไหมเด็กๆก่อนว่ายเป็นถีบจักรยาน
อา
มันยากใช่ไหม
ค่ะใช่ๆง่ายค่ะ
พอถีบเป็นแล้วมันง่ายไหม มันรู้สึกอ๋อถูกไหม แบบเดียวกัน การที่จะทำให้จิตเข้าใจความไม่มีตัวตนเนี่ย การจะทำให้ เราหรือจิตเนี่ยนะมันเข้าใจ ว่าไม่มีตัวตนไม่มีเราเนี่ย นะก็คือ การที่มองเห็นความจริงข้อนี้ ความจริงข้อนี้ก็ต้องมองอย่างหยาบๆก่อนก็คือต้องมองให้เห็นว่ามึงตายแน่
อา อาค่ะ
มีมึงนะ
อา
มีมึงนะมึงตายแน่แต่ความหมายก็คือ
ค่ะ
วันหนึ่งอีร่างกายสังขารเนี่ยมันจะเสื่อมสลายสภาพมันไป
อืม
เข้าใจไหมฮะ
เป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว
ทีนี้พอเราลำดับมาถึงแบบนี้ไม่ต้องไปคิดศีลสมาธิปัญญา
อา
นะมรรคมีองค์8โพปัจจยธรรม3 7เมื่อก่อนเรานั่ง เฮ้ยนะแต่วันนี้นะทำไมที่แนะนำว่าอย่าไปอ่าน
<chuckles>
ก็คือ คุณก็ให้เข้าใจว่าสภาวะนะแต่ถ้าอยากอ่านก็ไปอ่าน คุณจะได้เข้าใจว่าอ๋อคำสอนทั้งสิ้นทั้งปวงนะที่ถอดมาเป็นถ้อยคำภาษา ทั้งสิ้นทั้งปวงมันคือการบริหารจิต คือการทำให้จิตเนี่ยนะการทำให้จิตหรือเครื่องมือการงานของจิตเนี่ยนะ
อา
มัน เข้าใจความจริงการเข้าใจความจริงนั้นคือการเกิดปัญญานั่นเอง
ค่ะ
นะทำยังไงแล้วเกิดปัญญาว่าทำไงเกิดปัญญา
อา ทำยังไง
ก็คือ การรู้
โดยที่ไม่ใช่อ่านด้วยเพราะเมื่อกี้พี่ต้อยก็บอกก็ไม่ใช่มานั่งจำไป
ไม่จะอ่านอะไรก็ตามแต่เพราะบางทีเรากว่าจะได้แบบนี้เราต้องอ่านต้องฟังต้องอะไรมาเยอะแต่ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยบั้นปลายสุดมันต้องมาถึงจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือการรู้
อืม
การรู้คือการบริหารจิต
ค่ะ
นะ การรู้
รู้อะไรอา
รู้ก็คือ รู้ ยิ่งรู้ว่าความคิดมันเกิดเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่า ไอ้ความคิดที่เกิดเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรา ไอ้ความคิดเกิดไม่ใช่ความคิดเรานะ
มันอ้าวทำไมถึงไม่ใช่ความคิดเราในเมื่อจริงๆแล้วเราก็คิดแล้วคิดเสร็จแล้วมันจึงไปเป็นเรื่องของอยากได้อันนี้ไม่อยากได้อันนี้อย่างที่พี่ต้อยพูดจริงมันก็ต้องเป็นเราสิ
นี่ไง พอเรารู้ไปปั๊บเนี่ยเราจะรู้ไปถึงขั้นหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
พี่ต้อยจะบอกว่าความคิดมันก็มีอัตโนมัติของมันมีความเป็นอัตโนมัติของมันมันเป็นไปของมันเอง
ถูกต้อง ถูกต้องที่มันสร้างสมทีนี้แล้วใครอีกอะรู้
เรารู้
ก็ไม่ใช่เรารู้อีก
อ้าว <chuckles>
ก็ไม่ใช่เรารู้อีกไอ้นี่สำคัญนะสำคัญก็คือจิตมันก็รู้ของมันไป
ค่ะ อืม
มันก็รู้ไปอ๋อนี่มันเกิดไปแบบนั้นมันเกิดแบบนั้นมันเกิดแบบเดี๋ยวมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับนะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเราคุมด้วยความคิดใหญ่ที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งพูดกันมาเยอะแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ตรงนี้นะมันจะค่อยๆพัฒนาไป
ค่ะ
มันพัฒนาไป เช่นอ้นต้มน้ำยังไงมันต้องร้อนถูกไหม
ถูกค่ะ
คุณก็ใส่ไฟไป
อา
คุณไม่ต้องอยากให้มันร้อนหรือไม่อยากให้มัน
เพราะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเพราะมันไปโดนความร้อน
ไม่ร้อน โดยอัตโนมัติ ถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อมันโดนความร้อนน้ำมันก็ต้องเดือดนะเดือดแล้วมันก็ระเหยไปวันนี้นะเรามีหน้าที่ใส่ไฟเพื่อให้น้ำมันเดือดเข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าใส่ไฟก็คือการรู้นั่นเอง การรู้คือการบริหารจิตให้อยู่ในสภาวะกลางๆพอหมุนเมื่อก่อนก็งงหลวงตาสมหมายเนี่ยหลวงตาสมหมายมา
ค่ะ
ก็ไปกราบหลวงตามหาบัวองค์หลวงตาสมหมายเองหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตามหาบัวองค์หนึ่งก็แล้วแต่ ไปกราบปั๊บหลวงตา เขาบอกว่าโปร่งมากนะ มันโล่งไปหมดมันรู้แล้วเนี่ยนะเหมือนยืนอยู่กลางห้อง แล้วก็เห็นว่ามันว่างไปหมด <laughs> ก็มีคำถามกันอะไรที่ยืนอยู่เนี่ย อะไรอ่ะ เข้าใจไหม ก็แสดงยังมีตัวตนไง
อาค่ะค่ะ
ยังมีตัวตน
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้นะซับซ้อนมากนะแต่หมายความว่า ถ้าเราได้ทำความเข้าใจเราได้ทำความเข้าใจมันมีแค่นี้ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มั่นที่ไปธุดงค์ในป่า ไม่ใช่ไปนั่งเห็นไหมเวลาเรามาศึกษาธรรมโอ้ยจะเข้าฌานแบบไหนก็ได้ฌาน
อา
มึงจะเอาฌานไปทำอะไรนะ
คำถามยอดฮิตพี่ต้อย ทุกๆคนก็จะพูดนั่งไม่ได้นั่งแล้วมันไม่สงบ
จะเอาไปทำอะไรความสงบเอาไปทำอะไร
หรือบางคนก็บอกโอ้โฮสงบมากอย่างนู่นนั้นงั้นงี้
จะเอาไปทำอะไร
อาค่ะ
เพราะสิ่งที่สุดเนี่ยเห็นไหมคำสอนที่ศัพท์อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือคำว่าปัญญา
ค่ะ
นะปัญญา และก็ต้อง ไตร่ตรองว่า คำสอนอันสำคัญที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จก็คืออิทธิบาทสี่
ค่ะ
ก็ทำไปด้วยความรักความชอบที่จะท
ทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับมา
ำเสร็จเดี๋ยว จะไปถึงข้อสุดท้าย
อาค่ะ ค่ะ
ก็คือ การวินิจฉัยไตร่ตรอง
ค่ะ
เข้าใจไหม ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาวิมังสาแปลว่าการไตร่ตรอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนให้ไตร่ตรองนะ
ค่ะ
ไตร่ตรองก็คือ ถ้าหลวงปู่ดูลท่านว่าก็คือหยุดคิด คำว่าหยุดคิดเนี่ยให้เข้าใจว่า อย่าไปคิดเรื่องกิเลสทั้งหลาย
อาค่ะ
นะ หรือจริงๆก็คือรู้มันไป พอรู้มันเสร็จพอมันเกิดมากระทบไอ้นี่ต้องไตร่ตรองคือต้องคิดอีกนะ
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นการคิดในแบบปัญญา
ค่ะ
มันไม่ได้คิดให้เกิดกิเลสหรือเกิดอารมณ์ อ้นจะถามนะ
ค่ะ ที่อ้นจะถามก็คือว่าวิธีการเนี่ยค่ะที่จะไปอะให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะก็คือเรื่องของการแบบสิ้นภพสิ้นชาติอะไรกันไปเนี่ยแค่นี้เองเหรอแค่ว่าเรา เรา เห็นเราเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของความคิดแค่นี้เองเหรอคะพี่ต้อย
แค่นี้
อ๋อ
ดูนะ มีพระรูปหนึ่ง จริงท่าน ไม่ทันได้บวชเป็นพระด้วยซ้ำเป็นพระอรหันต์ชื่อพระพาหิยะ คือท่านก็โอ้สะสมมานานนะแต่อย่าไปคิดเรื่องความสะสมนะคือทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเรานะหรือจิตที่ตั้งมั่นที่พยายามไปตามอิทธิบาทสี่เนี่ย พระพาหิยะนี่ชัดมากนะด้านโดนมาเจอพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกพาหิยะ เมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อรู้ก็สักแต่ว่ารู้ นะได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นก็สักแต่ว่าเนี่ยเทศไปแล้วเนี่ย บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
อ้าวอันนั้นสะสมมาค่ะพี่ต้อย
แต่ มันไม่เกี่ยวสะสมมาหรือไม่สะสมมา มันอยู่ที่คำสอน ก็อาจจะต้มน้ำมาแล้ว 99 องศา แต่คำสอนนี้เนี่ยมันไปทะลุเต็มร้อยแต่แสดงว่าคำสอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องใช่
ต้องใช่เพราะคำสอนนี้ถ้าใช้ก็ต้องใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งเหมือนกัน
อืม
เอาถูกไหม
ถูกค่ะถูก
ถูกไหมโดยหลักแค่นี้เพราะแค่นี้มันจะทำให้เราเนี่ยนะ เกิด สิ่งที่เรียกว่าปัญญาที่เลิกล้มความเข้าใจผิดนะ ที่ฉันจะต้องไปนั่งเข้าฌานนะไปนั่ง กัน10 วัน 20 วันเดือนมันคือไม่อยากให้พูดว่าเดี๋ยวเป็นโน่นนี่นั่น การปฏิบัติธรรม ตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วคุณจะรู้คุณจะเข้าใจว่าทางที่จะไปเนี่ยมันง่ายจริงๆ
อืมค่ะอ้าวโอเคนะคะ ง่ายแบบ ไม่น่าเชื่อต้องทดลองจริงๆพุทธศาสนาก็เป็นศาสนาแห่งการแบบทดลองต้องลงมือทำถึงจะรู้ว่าสิ่งที่พี่ต้อยพูดอะถูกหรือผิดแล้วอ้นเชื่อว่าพอทำแล้วรู้
กระทำกระทำกระทำ ก็แล้วแต่ไปทำเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะให้ฟังที่พี่พูดอย่าเชื่อ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะสิ่งที่พี่พูดไปเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่มาจากประสบการณ์ตรง
อืมค่ะค่ะคนอื่นอาจจะมีประสบการณ์อื่นๆเนี่ยฝากท่านผู้ชมว่าใครอยากที่จะแลกเปลี่ยนอะไรหรือว่าฝากคำถามทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเรานะก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปเดี๋ยวอ้นจะเข้าไปช่วยตอบด้วยนะคะก็วันนี้นะคะได้สาระแล้วก็ความรู้แล้วก็มีแรงบันดาลใจค่ะพี่ต้อยว่า
สาธุอนุโมทนา
เราสามารถไปกันได้นะคะก็นำพาแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมด้วยว่าฟังแล้วแล้วเอาไปทำตามนะคะ
เป็นคนพุทธเป็นคนพุทธต้องรู้ว่าพุทธเจ้ามาสอนอะไร
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ EP หน้านะคะเราจะมาพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ตรงของพี่ต้อยสนธิญาณกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ